จริงจังเกมเมอร์คอลเลกชันที่ 3 ของ The Moof และนี่คือเสื้อที่สะท้อนความเป็นเกมเมอร์ที่เล่นเกมอย่างเอาจริงเอาจังอย่างพวกเราครับ ด้านหน้าประกอบด้วยข้อความจริงจังเกมเมอร์ที่มีทั้งภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่น ส่วนด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์ controller เสื้อยืดจริงจังเกมเมอร์ไปด้วยกัน 3 แบบ สั่งซื้อได้แล้วที่เพจและ Line The Moof Store นะครับ The Last of Us episode แรกว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ episode ที่ 2 นั้นยกระดับขึ้นไปอีกด้วยการพัฒนาบทและเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเชื้อรา Cordyceps ออกมาได้ดีกว่าเกมซะอีก เพราะยิ่งเข้าใจก็ยิ่งสะท้อนความน่ากลัวของเชื้อชนิดนี้ขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ เอาเลยครับวิดีโอนี้ก็มาว่ากันต่อกับข้อสังเกตปมเนื้อเรื่อง และจุดเชื่อมโยงกับเกมของ The Last of Us episode ที่ 2 กันครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามไปก่อนนะ วันที่ 24 กันยายน ปี 2003 ณ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียถูกเลือกให้เป็นฉากเริ่มต้นซึ่งจาการ์ตาถูกพูดถึงมาตั้งแต่ episode แรกแล้วล่ะครับ ในซีนที่โจกับซาร่ารับประทานอาหารเช้าด้วยกัน พวกเขาได้ฟังข่าวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่นั่น โดยไม่ทันคิดนะครับว่าหายนะจะเดินทางมาถึงตัวในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น อาจารย์อิบูรัตนา หรือว่าที่ภาษาไทยแปลว่าอาจารย์รัตนา เธอคือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง mycology หรือว่าราวิทยาครับ ซึ่งทางการทหารของอินโดนีเซียต้องการให้เธอช่วยเหลือ เนื่องจากมีเหตุผู้ติดเชื้อราเมื่อ 30 ชั่วโมงก่อน หลังจากนั้นผู้ติดเชื้อก็มีอาการเกรี้ยวกราดทำร้ายคนอื่น อิบูรัตนาเดินทางไปยังห้องวิจัยแห่งหนึ่ง บริเวณหน้าทางเข้าคุณผู้ชมจะเห็นป้ายการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อซาร์ด้วยนะครับ อันที่จริงแล้วคำคำนี้ย่อมาจาก Severe Acute Respiratory Syndrome หรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง ซาร์มีการระบาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2002 และก็สิ้นสุดลงในช่วงปี 2004 โดยเชื้อที่เป็นต้นเหตุก็คือ SARS-CoV-1 ที่เริ่มต้นแพร่มาจากอีเห็นมาสู่คน และสามารถติดจากคนสู่คนได้หลังจากนั้น กระทั่งธันวาคมปี 2019 นะครับ SARS-CoV ก็ได้รับการยืนยันว่ามีสายพันธุ์ใหม่ และถูกตั้งชื่อให้เป็น SARS-CoV-2 หรือก็คือเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ที่ 2 ที่เป็นต้นเหตุของโควิด -19 นั่นเอง เมื่อได้ตรวจสอบตัวอย่างผ่านกล้องไมโครสโคปนะครับ อาจารย์อิบูรัตนาก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเชื้อรา Ophiocordyceps ที่ไม่สามารถอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้ทว่าไม่ได้เห็นร่างของมนุษย์ที่ติดเชื้อพร้อมกับความดุดันของเชื้อราที่แพร่จากข้อเท้ามาถึงศีรษะในชั่วข้ามคืน ก็ทำให้เธอสิ้นหวังทันทีครับเนื่องจากตลอดการศึกษาเกี่ยวกับเชื้อรามาทั้งชีวิต เธอบอกได้เลยว่าเราไม่สามารถผลิตวัคซีนป้องกันเชื้อ หรือไม่อาจหายามาทำลายมันลงได้ คีโตคอนาโซนก็เอาไม่อยู่ครับ ทางเดียวที่จะยับยั้งและชะลอการแพร่ระบาดได้ก็คือการระเบิดทำลายเมืองนี้เท่านั้น การเลือกจาการ์ตาเป็นเมืองตัวแทนแห่งการระบาดก็อาจจะมีเหตุผลว่าอินโดนีเซียนั้นตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลก แสดงตามภาพนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรก็คือประเทศเหล่านี้จะมีสภาพอากาศแบบร้อนชื้น ฉะนั้นทั้งร้อนและทั้งชื้นมันจึงเป็นพื้นที่ที่เชื้อราชื่นชอบอยู่แล้ว ประกอบกับการตั้งสมมติฐานในช่วงต้น episode แรกนะครับว่าถ้าโลกร้อนขึ้นกว่าเดิม ราเหล่านี้อาจจะวิวัฒนาการและก็สามารถติดเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้ในที่สุด ส่วนในแง่ของการผลิตแป้งส่งออกอันนี้อาจจะไม่ใช่สัดส่วนที่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าลองค้นดูจริงๆ ผลผลิตที่เป็นสินค้าส่งออกหลักของอินโดนีเซียจะเป็นกลุ่มก๊าซธรรมชาติ น้ำมันปิโตรเลียม ยาง น้ำมันปาล์ม แล้วก็จำพวกเมล็ดกาแฟครับ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาจากประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรในระนาบเดียวกัน นอกจากอินโดนีเซียก็จะมีบราซิล โคลัมเบีย ซึ่งก็จะมีการส่งออกคล้ายๆกับอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มสัดส่วนของสินค้าจำพวกผลไม้ ถั่ว ข้าว และก็เมล็ดธัญพืชต่างๆ ซึ่งการระบาดที่มีต้นตอมาจากผลิตภัณฑ์จากประเทศในทวีปอเมริกาใต้ก็จะตรงกับเอกสารที่เราเจอในเกมนั่นเอง ตัดสลับมาช่วงเวลาปัจจุบัน หลังจากที่รอดพ้นการจับกุมของเฟดรามาได้นะครับตัวเอกทั้ง 3 คนก็เข้าไปพักอยู่ในอาคารร้างหลังหนึ่ง ข้อสังเกตของซีนนี้ก็คือการวาง position ของเอลลี่ให้อยู่ในพื้นที่ที่แสงอาทิตย์ส่องลงมา ส่วนเทสกับโจจะอยู่ในมุมมืดภายในห้อง เสมือนแฝงนัยยะว่าเด็กสาวคือทางสว่างของมนุษยชาติสู่การเอาชนะเชื้อราคอร์ดิเซปหรืออาจจะสื่อว่าเอลลี่คือแสงสว่างใหม่ให้กับพระเอกอย่างลุงโจของเราก็ได้ครับ ความสัมพันธ์แบบติดลบคือคำจำกัดความระหว่างโจและเอลลี่บทสนทนากับเทสแสดงให้เห็นว่าโจนั้นไม่สนเด็กสาวเลยแม้แต่น้อย ไม่อยากเข้าไปใกล้และถึงขนาดที่ว่าอยากจะฆ่าเธอเลยด้วยซ้ำเพราะไม่ไว้ใจสภาพการติดเชื้อของเอลลี่ครับ เด็กสาวยอมเผยความลับระหว่างมาลีนให้ฟังว่าเธอจะต้องไปยังฐานของพวกไฟร์ฟลายที่อยู่ณฝั่งตะวันตกของอเมริกาครับ ที่นั่นมีหมอคนหนึ่งที่สามารถผลิตวัคซีนได้ และมันก็จะเป็นหมุดหมายปลายทางของกลุ่มตัวเอกที่จะต้องไปให้ถึง ฉากกินอาหารก็เป็นมุกตลกในบรรยากาศมาคุแบบนี้ เอลลี่บอกว่าแซนด์วิชไก่ที่มารีนมอบให้เธอนั้นได้มาจากกลุ่มลักลอบขนของเข้าออกเขตกักกัน ซึ่งก็จะเป็นสายงานเดียวกับโจและเทสครับทว่าพวกเขากลับได้กินแค่อาหารเป็นแท่งๆเพื่อประทังชีวิต เกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลเอลลี่ก็มีพูดถึงในเกมด้วยครับ เอกสารจากศพคนของ Firefly คนหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าคำสั่งลาดตระเวนจุดนัดพบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีทหารในพื้นที่ ก่อนที่จะพาเด็กผู้หญิงนั่นไปที่ safe house ถัดไป ลายมือต้องหาอาหารให้เด็กกินอิ่มและมีสุขภาพที่ดีด้วยล่ะ ความปลอดภัยของเธอคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ปืน AR ที่โจแย่งมาจากทหารคนนั้นก็เกิดขึ้นเฉพาะในซีรีส์นะครับ เพราะว่าในเกมนะครับช่วงเวลาดังกล่าวเขาจะมีแค่ปืนพกที่ใช้ป้องกันตัว ก่อนที่จะได้ปืนไรเฟิลสำหรับล่าสัตว์ในช่วงที่ไปถึงอาคารรัฐสภา เหตุผลของการมีปืนหลายกระบอกในฉบับซีรีส์ก็เพื่อแสดงให้เห็นความอยากได้ปืนของเอลลี่ครับ เนื่องจากในช่วงครึ่งหลังการยอมให้เด็กสาวใช้อาวุธจะกลายมาเป็นปมเนื้อเรื่องสำคัญด้วยนั่นเอง ตอนที่เดินออกมาจากอาคารนะครับเทสพูดกับเอลลี่ว่ามันดูแตกต่างไปเลยใช่ไหมพอเข้าสู่ช่วงเวลากลางวันคำพูดนี้ก็เป็นเหมือน Easter egg ไปยังเวอร์ชันเกมนะครับเพราะว่าตอนที่เอลลี่ได้เห็นตึกที่ล้มลงมาพิงกันแบบนี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืนเทสยังเล่าเรื่องแผนการระเบิดของทางการให้ฟังด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวทางการจัดการแบบที่อาจารย์อีบูรัตนาได้บอกเอาไว้ในช่วงต้น ส่วนที่แตกต่างกันก็คือในซีรีส์อธิบายว่าพวกเขาทำการระเบิดเพื่อชะลอการระบาดแต่ว่าในเกมนั้นหวังฆ่าผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุด
Holy moly. I guess this is what these buildings look like up close. They're so damn tall. So what happened here?
They bombed the hell out of the surrounding areas to the quarantine zones, hoping to kill as much of the infected as possible. It worked. For a while.
การได้เห็นหลุมระเบิดยังทำให้เอลลี่คิดถึงหลุมบนดวงจันทร์ด้วย ซึ่งก็จะสะท้อนความชื่นชอบเรื่องจักรวาลและอวกาศของเด็กสาวคุณผู้ชมที่เล่นเกมในภาค 2 ก็จะทราบดีนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการระเบิดเมือง มันจะมีเอกสารแจ้งเตือนจากในเวอร์ชันเกมบอกเล่าเอาไว้แบบนี้ครับคำเตือน พื้นที่ที่ตอนนี้อยู่นอกเขตกักกันบอสตันจะถูกระเบิดปูพรมภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อกำจัดผู้ติดเชื้อ ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวทุกคนมีเวลา 48 ชั่วโมง นับจากออกประกาศฉบับนี้ในการอพยพออกจากตัวเมืองบอสตัน ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในเขตกักกันเด็ดขาด ตอนนี้พวกเรายังไม่รับผู้อยู่อาศัยเพิ่ม จะไม่มีการเตือนอีก คุณต้องรีบออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ตุ๊กตายีราฟถูกทิ้งเป็นขยะให้เห็นในระหว่างที่พวกเขาเดินทางนะครับ ซึ่งยีราฟนั้นมีความหมายมากๆสำหรับเกมนี้ การปรากฏตัวของพวกมันในเกมนั้นสะท้อนถึงโลกที่ยังไม่ตาย แต่โลกนี้ยังมีชีวิตอีกมากมายที่รอดพ้นมาจากหายนะของเชื้อรา นอกจากนั้นถ้าเราตัดสลับไปในฉากแรกของเกมนะครับ ในห้องนอนของซาร่าก็จะมีตุ๊กตายีราฟอยู่ภายในห้องของเธอด้วยเช่นกัน เอลลี่เล่าให้ฟังเรื่องที่เธอโดนผู้ติดเชื้อกัดทว่าเธอก็ไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องที่เธอบอกว่าเธอแอบเข้าไปในห้างเก่าคนเดียว ทว่าจริงๆแล้วยังมีไรลี่อีกคนที่เข้าไปด้วยครับ ซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้ก็จะมีเล่าในซีรีส์ตอนถัดๆไปด้วย แล้วก็จะมีการคาดการณ์กันว่า เรื่องราวอาจจะไม่เหมือนในเกมนะครับ แต่ว่าจะมีความดราม่ามากยิ่งขึ้น ก็เอาไว้รอดูกันต่อไปครับ เทสยังมีถามเรื่องอายุของเด็กสาวที่ตอนนี้อยู่ในวัย 14 ปี เธอเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ตายจากไปและไม่ยอมพูดถึงแฟนของเธอ ทั้งนี้ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือเอลลี่นั้นเกิดมาบนโลกหลังจากที่มีการระบาดแล้ว และเธอใช้ชีวิตอยู่ในเขตกักกันมาโดยตลอด มันจึงเข้าใจได้กับการที่เธอดูตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆที่เธอค้นพบ นอกจากนั้นผมยังคาดหวังว่าเราจะได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอด้วยครับ ซึ่งเท่าที่ตรวจสอบข้อมูลนักแสดงที่จะมารับบทแม่ของเอลลี่ก็คือแอชลีย์จอห์นสันหรือก็คือผู้ที่ให้เสียงพากย์เอลลี่ฉบับเกม The Last of Us ทั้งสองภาคนั่นเอง ข้อต่อไปคุณผู้ชมห้ามโทษผมนะครับ เพราะว่าเอลลี่เป็นคน spoil นะไม่ใช่ผมเธอถามเทสเรื่องเชื้อตัวแก่ที่ระเบิดสปอร์เชื้อราใส่คุณ กับตัวที่หัวแบะและมองเห็นในที่มืดเหมือนค้างคาว คุณสมบัติของทั้งสองตัวก็จะสื่อไปถึง Clicker ที่เป็นการติดเชื้อในระยะที่ 3 และ Bloater ที่จัดเป็นระยะที่ 4 ครับ เกี่ยวกับคำอธิบายเรื่องระยะของการติดเชื้อ ในช่วงที่สำรวจณเวลาเดียวกันกับในซีรีส์นะครับเราจะมีโอกาสได้เจอแผ่นพับที่อธิบายเรื่องติดเชื้อด้วย เนื้อหานั้นอธิบายเอาไว้ว่าแผ่นพับเพื่อความปลอดภัย ศูนย์ควบคุมโรคระบาดได้ผลิตแผ่นพับเกี่ยวกับการติดเชื้อราในสมองวงเล็บ CBI เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้และป้องกันการติดเชื้อ ภูมิหลังอธิบายว่าเห็ดราเป็นปรสิตที่สามารถเข้าควบคุมจิตใจของพาหะ และเปลี่ยนพฤติกรรมของพาหะได้ ก่อนหน้านี้มันมีผลเฉพาะกับแมลงและสัตว์ขาปล้องเท่านั้น แต่มีเชื้อราสายพันธุ์ใหม่ตัวหนึ่งที่มีความสามารถควบคุมพาหะที่เป็นมนุษย์ได้ การแพร่เชื้ออธิบายต่อนะครับว่าเชื้อ CBI หรือว่า Cordyceps Brain Infection นั้นสามารถติดต่อกันได้ด้วยการหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราเข้าไป และอีกวิธีก็คือการสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ การติด CBI ส่วนใหญ่จะเกิดจากการถูกกัด หัวข้อฟักตัวอธิบายว่า หลังจากที่ติดเชื้อเป็นครั้งแรกเชื้อปรสิตจะวิ่งเข้าสู่สมองของพาหะในช่วง 1 หรือ 2 วัน การฟักตัวจะเริ่มขึ้นเมื่อเชื้อราเข้ายึดระบบการทำงานของร่างกายหลักทั้งหมดของร่างพาหะแล้ว ในวงเล็บ CBI ระยะที่ 1 อาการของผู้ติดเชื้อ CBI ระยะที่ 1 จะแสดงพฤติกรรมที่แปรปรวนและรุนแรง ไล่ทำร้ายทุกคนที่อยู่รอบตัว สุดท้ายแล้วเชื้อราก็จะแพร่ผ่านเนื้อเยื่อของร่างพาหะเพื่อให้สามารถปล่อยสปอร์ได้ ในแง่ของการรักษาขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนสำหรับ CBI หรือว่าการรักษาใดๆที่สามารถยืดระยะการฟักตัวได้ การวินิจฉัยสามารถวินิจฉัยเชื้อ CBI ได้โดยการใช้เลือดหรือว่าการทดสอบรูปภาพจากกล้องจุลทรรศน์ในวงเล็บปกติจะเป็นการส่องกล้องทางหู ผลการทดสอบจะแสดงเป็นผลบวกภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่สัมผัสกับเชื้อ
Just so it's out there, I can't swim.
Look, it looks like it's shallow on the right side. Follow me.
เอลลี่ว่ายน้ำไม่เป็นจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของเนื้อเรื่องหลักจากนี้นะครับ ซึ่งในซีรีส์ก็ขยายความเหตุผลที่เธอว่ายน้ำไม่เป็นได้กระจ่างชัดดีเลยครับ ก็ในเมื่อทั้งชีวิตของเธอนั้นต้องอยู่แต่ภายในเขตกักกันที่ปัญหาใหญ่ไม่ใช่เรื่องความสุขสบายและกิจกรรมสันทนาการ แต่เป็นการเอาตัวรอดด้วยปัจจัยสี่ที่มีจำกัดสระว่ายน้ำนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คนที่เกิดมาในช่วง 20 ปีหลังที่ต้องอยู่เฉพาะในเขตกักกันก็คงจะว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกันหมดนั่นเอง ตัวเลือก 2 เส้นทางที่จะใช้เดินทางไปยังอาคารรัฐสภาถูกปรับให้เข้ากับซีรีส์ได้อย่างลงตัว กลุ่มตัวเอกเลือกเดินทางไปยังโรงแรมก่อน การมายังที่นี่ได้นำไปสู่ข้อมูลเนื้อเรื่องสำคัญอีก 3 อย่าง ข้อแรกก็คือท่าทีของโจที่ไม่ได้อยากเข้าใกล้เอลลี่เมื่อก่อนหน้านี้ครับทว่าการที่เขาจำเป็นจะต้องเข้าไปปกป้องเด็กสาวก็ทำให้พวกเขาจับมือกันในที่สุด ยังไงก็ตามท่าทีของโจหลังจับมือก็ยังดูไม่มั่นใจแบบ 100% นะครับว่าเอลลี่มีภูมิคุ้มกันจริงๆ ข้อที่ 2 They are connected พวกมันเชื่อมโยงกันในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ เทสจะเป็นคนอธิบายว่า Cordyceps นั้นสามารถเติบโตจากใต้ดิน แล้วค่อยๆแผ่ขยายเนื้อเยื่อของมันขึ้นมา ซึ่งทุกส่วนของเชื้อราจะเชื่อมโยงกันด้วยไฟเบอร์ที่มันสร้างขึ้นนะครับ และอาจจะมีความยาวเป็นไมล์ได้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหยียบโดนแผ่นเชื้อราที่ยังไม่ตาย Cordyceps ที่เป็นแขนงเดียวกันจะรู้ทันที และพวกมันจะส่งผู้ติดเชื้อเข้าจู่โจมเหยื่อ ประเด็นนี้ในเกมไม่ได้พูดถึงนะครับ ซึ่งพอได้รู้มันก็ยิ่งทำให้ Cordyceps นั้นน่ากลัวขึ้นอย่างมากเลยครับข้อที่ 3 นั้นเป็นการตอกย้ำเกี่ยวกับสถานะของเอลลี่ว่าแม้เธอจะมีภูมิคุ้มกัน แต่เธอก็ยังตายได้เพราะเธอไม่ได้ทนต่อการถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เมื่อพบว่าไม่อาจไปต่อในเส้นทางของโรงแรมได้นะครับ พวกเขาจึงวนกลับไปใช้เส้นทางที่ต้องผ่านพิพิธภัณฑ์แทน ฉากก่อนเข้าไปก็เป็นอีกหนึ่งจุด tutorial ที่ทีมสร้างต้องการให้ข้อมูลกับคนดูนะครับว่าเชื้อราที่แห้งตายนั้นเป็นตัวช่วยประเมินในเบื้องต้นว่าอาคารที่อยู่ด้านในน่าจะปลอดภัยแต่ก็ไม่ได้ 100% นอกจากนั้นเอลลี่ก็ยังย้ำว่ามือเธอยังว่างนะ ขออาวุธสักอันได้ไหมทว่าคนทั้งสองก็ยังไม่ยอม
I have a spare hand.
Congratulations.
เกี่ยวกับปืนรีวอลเวอร์ของโจก็มีเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ในเวอร์ชันเกมปืนกระบอกแรกของโจจะเป็นปืนพกธรรมดา ส่วนปืนรีวอลเวอร์จะได้ตอนที่สำรวจเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นี่แหละครับ โจจะเก็บมาจากศพศพหนึ่ง ซึ่งจุดแข็งของปืนอันนี้ก็คือความรุนแรงในการทำ damage แต่ว่าจำนวนกระสุนก็บรรจุได้แค่ครั้งละ 6 นัด การยิงแต่ละนัดจึงต้องพิถีพิถันในการเล็ง เราจะได้ไม่เปลืองกระสุนครับ ซึ่งก็จะสะท้อนไปในตอนที่โจนับกระสุนที่มีกับตอนเริ่มออกเดินทาง ก็บอกกับเทสว่าเขามีกระสุนไม่เยอะ หญิงสาวก็เลยตอบกลับมาว่านายก็ยิงให้เข้าเป้าทุกนัดก็แล้วกัน
Not a lot of ammo.
Make your shots count.
บอสตันมิวเซียมนั้นเสมือนถอดแบบมาจากในเกมเลยนะครับ รายละเอียดประกอบฉากนั้นถือว่าครบถ้วนมากๆ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ 3 ตัวเอกได้เจอกับ Clicker ผู้ติดเชื้อที่ถูกจัดให้เป็นระยะที่ 3 แต่ทว่าในเกมด้วยเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน พวกเขาจะเข้าไปภายในอาคาร The Goldstone Building Clicker ตัวแรกที่เจอจะอยู่ในสภาพที่ตายแล้ว ซึ่งเทสจะเล่ารายละเอียดให้เอลลี่ฟังนะครับว่าผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้จะเป็นพวกที่ติดเชื้อมาเป็นปีๆ พวกมันสูญเสียการมองเห็นแต่ก็ยังล่าเหยื่อได้ด้วยการฟังเสียง
What, are they blind?
Sort of. They see using sound.
Like bats?
Like bats. If you hear one clicking, you gotta hide. That's how they spot you.
รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Clicker ก็คือเมื่อโดนกัดเชื้อราได้กระจายไปในทุกส่วนของร่างกาย สมองของ Clicker จะถูกทำลายนะครับแต่ว่าร่างกายที่คลุมด้วยเชื้อราแผ่นหนาๆก็ทำให้พวกมันทรงพลังกว่ามนุษย์ธรรมดา การต่อสู้จัดการ monster ตัวนี้จึงต้องใช้กระสุนเยอะกว่าพวก runner ฉะนั้นการ stealth ผ่านไปก็ดูจะเป็นทางออกที่ประหยัดทรัพยากรได้ดีที่สุด จากนั้นหลังจากที่ฝ่าเหล่าผู้ติดเชื้อจนออกมานอกอาคาร The Gold Stone ได้แล้ว เอลลี่จะบอกว่าโจกับเทสนั้นเก่งมากๆทว่าโจก็แย้งด้วยประโยคสำคัญของ episode นี้ครับ เขาบอกว่าที่รอดมาได้ก็เพราะว่าดวงดี และพลังดวงของเรากำลังจะหมดลงแล้วด้วย
You guys are pretty good at this stuff.
It's called luck, and it is gonna run out.
การเอาตัวรอดจาก Clicker ทำให้ทั้ง 3 ต้องแยกกันไป โจไปช่วยเอลลี่ ส่วนเทสก็เข้ามาช่วยคนทั้งสองเอาไว้ในตอนท้ายสุดทว่าในซีรีส์เราจะไม่เห็นตอนที่เธอโดนกัดนะครับ แต่ว่าในเกมจะมีช็อตหนึ่งที่น่าจะเป็นฉากที่เทสโดนกัด สถานการณ์ในเกมจะเป็นโจที่แยกมาตามลำพัง เขาพยายามหาทางกลับไปเจอเอลลี่และเทส ซึ่งในตอนที่พังประตูเข้ามานี่จะเป็นภาพที่เราได้เห็นครับ
I'm fine.
Guys, get in here!
The girl! Oh, shit.
Tess, how are you holding up?
Just a bit winded. Look this way. This will get us to the roof.
เมื่อช่วยทุกคนเอาไว้ได้แล้วท่าทีของเทสจะเปลี่ยนไป เธอจะแยกตัวไปตามลำพัง ซึ่งพอเข้าไปถาม เธอก็จะบอกแค่ว่าเธอมีอาการเหนื่อยล้านิดหน่อย ส่วนฉบับซีรีส์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเอลลี่จะโดนกัดเป็นครั้งที่ 2 การวางบทมาแบบนี้ก็เพื่อตอกย้ำ2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเอลลี่ยังตกเป็นเป้าของผู้ติดเชื้อเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆ และเรื่องที่ 2 ก็คือเธอจะไม่ได้รับผลของการติดเชื้อแม้จะโดนกัดอีกรอบก็ตาม จากนั้นก็จะเป็นซีนข้ามสะพานไม้ที่เอามาพาดเอาไว้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความชิลของเอลลี่ครับ กับฉากที่พวกเขาได้เห็นวิวเมืองด้วยกัน
All right. Now watch your step as you're going up, because it's going to be a little... So is that everything you hoped for?
Jury's still out. But man, can't deny that view.
Come on, this way. Hey, let's pick it up. Look, we're almost done. Stay focused.
Yes, ma'am.
เมื่อไปถึงอาคารรัฐสภานะครับพวกเขาจะพบว่ากลุ่ม Firefly นั้นตายไปหมดแล้ว ซึ่งซีรีส์ก็อธิบายสาเหตุให้ฟังนะครับว่าพวกเขาจบชีวิตลงเพราะว่าคนหนึ่งในกลุ่มติดเชื้อ จากนั้นก็เกิดการสังหารกันเอง กระทั่งไปจนถึงซีนที่เทสยอมบอกว่าเธอโดนกัดและดวงความโชคดีของเธอนั้นหมดสิ้นลงแล้ว เธอขอให้โจพาเอลลี่ไปต่อนะครับ เป้าหมายก็คือบิลกับแฟรงค์ซึ่งในตอนนั้นเองที่เชื้อราตรวจพบการเคลื่อนไหวของพวกเขา พวกมันจึงส่งผู้ติดเชื้อเข้ามาโจมตีคนทั้ง 3 ฉากนี้จึงเป็นการสะท้อนข้อเท็จจริงเรื่องเครือข่ายของ Cordyceps ที่เทสเล่าให้ฟังไปเมื่อก่อนหน้านี้ กลับกันนะครับ The Last of Us เวอร์ชันเกมจะเป็นสถานการณ์ที่ทหารเฟดราเข้ามาตามล่าโจกับเอลลี่ เทสจึงเป็นคนอาสายื้อเวลาเอาไว้ให้ ซึ่งในตอนที่ใช้เส้นทางชั้น 2 หนีออกมา เราจะพบว่าเทสนั้นถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยตรงที่ในเกมโจจะเริ่มเชื่อมากขึ้นว่าเอลลี่ไม่ติดเชื้อจริงๆ ก็ตอนที่พวกเขาลงไปในพื้นที่ที่มีสปอร์จำนวนมาก แต่ว่าเด็กสาวไม่จำเป็นต้องใช้ gas mask ก็ยังหายใจได้ปกติ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วละครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมานะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากเสื้อจริงจังเกมเมอร์เอาไว้ด้วยนะครับ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
No. No, no, no.
What happens now?
What are you doing, Tess?
Maybe they had a map or something to tell us where they were going.
How far are we gonna take this?
As far as it needs to go. Where was this lab of theirs?
Oh, she never said. She only mentioned that it was someplace out west.
What are we doing here? This is not us.
What do you know about us? About me?
I know that you are smarter than this.
Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time.
No, we are survivors.
This is our chance.
It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home.
I'm not going anywhere. This is my last stop.
What?
Our luck had to run out sooner or later.
You going on and...
No, don't! Don't touch me.
Holy shit. She's infected.
Joel.
Let me see.
I didn't mean for
Show it to me. Oh, Christ.
this. Oops, right? Give me your arm. This was 3 weeks. I was bitten an hour ago and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go.
No, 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 no. That was your crusade. I am not doing that.
Yes, you are. Look, there's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's.
They're here.
Damn it.
I can buy you some time, but you have to run.
You want us to just leave you here?
Yes.
There is no way that...
I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me.
I can find
No, no, just go! Just fucking go.
Ellie.
I'm sorry, I didn't mean for this.
Get a move on.
What the fuck? I can't believe we did that.
Stop.
We just left her to die.
Stop! You stay close to me. We have to move.
Oh, man.